ออม
มีอะไรเหรอมิว
ออมรู้เรื่องบริษัทคุณบีมหรือยัง
น้องดาววีคิสมาย
คุณบีมครับ คุณบีมครับคุณบีม
เกิดอะไรขึ้นคุณวอ
ตอนนี้บริษัทเรากำลังแย่แล้วครับทางฝ่ายการเงินเพิ่งแจ้งยอดมาการเงินของบริษัทเราเข้าขั้นวิกฤตแล้วครับ สั้นๆเลยนะครับตอนนี้บริษัทเรา กำลังจะล้มละลายครับ เราจะทำยังไงกันดีครับคุณบีม คุณบีม คุณบีมตอบสิครับ ถ้าคุณบีมไม่มีวิธีแก้ไขเรื่องนี้ ผมคงต้องขอลาออก
คุณวอ
เพราะผม มีครอบครัวที่ต้องเลี้ยงดู ผมขอโทษนะครับคุณบีม ผมขอตัวก่อนนะครับ
คุณวอคุณวอเดี๋ยวก่อนสิคุณวออย่าเพิ่งไปคุณวอ ออม
คุณบีม คุณบีม คุณบีมเป็นไรคะนั่งก่อนค่ะ ไหวไหมคะคุณบีม ทำไมคุณบีมถึงดูโทรมแบบนี้ล่ะคะ
ขอบใจพวกเธอมากเลยนะ
เกิดอะไรขึ้นเหรอคะคุณบีม
บริษัทฉัน กำลัง จะล้มละลาย เพราะขาดเงินทุน แถมลูกน้องคนสนิท ยังจะมาลาออกอีก ฉันไม่เหลือใครแล้ว
คุณบีมยังมีพวกเราอยู่นะครับ
ใช่ค่ะ พวกเราจะหาทางช่วยคุณบีมเองค่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ วันนี้ขายได้ตั้งห้าพันกว่าแน่
ก็ไม่แย่นี่ ถ้าเราเก็บรวบรวมเงินไปเรื่อยๆ นายช่วยบริษัทคุณบีมได้นะ
ใช่
ฉันไม่อยากรบกวนพวกคุณเลย
รบกวนอะไรกันคะคุณบีม พวกเราสองคนเต็มใจช่วยคุณบีมค่ะ
ใช่ครับ
แต่บริษัทฉันต้องการเงินทุนตั้งสิบล้านภายในอาทิตย์หน้า ฉันว่าเราคงหาเงินไม่ทันแน่ๆ ฉันขอตัวกลับบ้านก่อนนะ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากจริงๆ
มิว หรือว่าเราจะขายที่กับร้านนี้ดี
คิดดีแล้วเหรอออม ที่นี่เป็นที่ทำเลทองเลยนะ คนต้องการซื้อก็มีเยอะ ถ้าเราปล่อยขายไป ก็ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้กลับมาหรือเปล่า
ยังไงร้านนี้ก็เคยเป็นที่ของคุณบีม ถ้าตอนนั้นคุณบีมไม่แบ่งขายที่ตรงนี้ให้พวกเราเพราะว่าสงสาร พวกเราก็คงไม่มีวันนี้
งั้นพวกเราขายที่กัน
คุณบีมคะ
พวกเธอมาทำอะไรกันที่นี่
พวกเราตัดสินใจขายที่เพื่อเอาเงินมาเป็นทุนให้คุณค่ะ
ทำไมพวกเธอถึงทำเพื่อฉันขนาดนี้
เพราะคุณบีมเป็นผู้มีพระคุณของเรา คุณบีมให้โอกาสพวกเราได้มีที่ทำกิน พวกเราเลยอยากตอบแทนคุณบีมครับ รับไปเถอะนะครับ
ทั้งออมและมิ้ว ก็เดิมพันสิ่งที่มีทั้งหมดไว้ที่เงินก้อนนี้ เราอยากให้คุณบีมทำให้เต็มที่นะคะ
ขอบคุณพวกเธอมากจริงๆนะ ถึงจะมีเงินทุนแล้ว แต่ฉันก็ไม่มีพนักงานเก่งๆที่จะคอยช่วยฉัน ฉันจะไหวเหรอ
ใครบอกว่าไม่มีล่ะครับ
คุณวอ
ตอนนั้นผมคิดน้อยไป คุณบีมเคยให้โอกาสผมมาทำงานที่นี่ ในวันที่ผมลำบาก แต่ผม กลับทิ้งคุณบีมไปในวันที่คุณบีมลำบาก ผมขอโทษนะครับคุณบีม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผมขอโอกาสแก้ตัวอีกสักครั้งนะครับ
ได้สิ ฉันให้โอกาสเธอเสมอ ขอบคุณนะที่กลับมา
ขอบคุณครับคุณบีม ขอบคุณครับ
คุณบีมเรียกพวกเราสองคนมา มีอะไรหรือเปล่าคะ
หรือว่า เรื่องเงินทุนมีปัญหาเหรอครับ
คุณวอ
ครับ
อ่ะ เปิดดูสิ
ค่ะ นี่มัน มัน โฉนดที่ดินของร้านเรานี่คะ
ใช่ เพราะเงินของพวกคุณทำให้บริษัทฉันกลับมาตั้งตัวได้ ขอบคุณจริงๆนะคะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณบีม
ขอบคุณครับ
แหม ยิ้มหน้าบานกันเลยนะครับ
คุณวอนั่นแหละครับยิ้มหน้าบานกว่าเพื่อนเลย
โอเคได้เลย
นี่เธอมาทำลายข้าวของร้านฉันทำไม
นั่นน่ะสิคะ เสียหายหมดเลย แค่ลูกค้าหันมาซื้อร้านป้าเขา ต้องทำกันถึงขนาดนี้เลยเหรอคะ นี่คุณจะไม่พูดอะไรหน่อยเหรอ
ใจเย็นๆก่อนหนู ป้าเข้าใจเขาแหละ เขาคงไม่ชอบป้าที่ป้ามาขายราคาถูกกว่าร้านเขา ป้าก็แค่อยากให้ลูกค้าได้ซื้อในราคาที่ประหยัด แต่แม่ค้าที่เห็นแก่ตัวแบบเขาก็คงจะไม่พอใจ
ไม่เป็นไรนะคะป้า เดี๋ยวหนูจะช่วยป้าเองค่ะ คนดีๆอย่างป้าไม่ควรถูกรังแก ส่วนคนแย่ๆก็ควรจะถูกสั่งสอนเหมือนกัน
ขอบใจนะจ๊ะหนู
ที่คุณกล้าปกป้องป้าเขาขนาดนี้ เพราะคุณยังไม่รู้ใช่ไหมคะว่าป้าเขาทำอะไรไว้ ที่ฉันทำไม่ได้ทำเพราะว่าโกรธที่ป้าเขามาขายตัดราคา แต่ที่ทำเพราะว่าฉันไม่อยากให้ลูกค้าถูกหลอกและเป็นอันตรายต่างหากขอบคุณมากเลยนะคะ โอกาสหน้ามาอุดหนุนใหม่นะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ รับอะไรดีคะ
น้ำอัดลมขายไงเหรอ
ขวดละสามสิบห้าบาทจ้ะ
เออ ถ้างั้นขายแพ็คละสองร้อยห้าสิบได้ไหม ป้าจะซื้อราคาส่ง
เออ ไม่ได้หรอกค่ะป้า ต้นทุนหนูมาก็ตั้งเท่าไหร่แล้ว แต่ถ้าป้าจะเอาราคาส่งจริงๆ หนูลดให้ได้ไม่เกินสามสิบบาทหรอก ป้าจะเอาไหมล่ะ
ลดอะไรแค่นั้น ลดน้อยแบบนี้ ฉันก็ไม่ได้กำไรนะสิ
แต่ว่าคนอื่นเขาก็ขายราคา
แหม คิดจะเก็บไว้ขายคนเดียวเลยหรือไง ถ้ามาพูดลดไม่ได้ลดไม่ได้ ที่แท้ก็ขี้งกนะสิ
ป้า
ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น ฉันไม่ซื้อแล้ว ซื้อซื้อ
แม่คะ เอาน้ำอัดลมขวดหนึ่งค่ะ
ได้จ้ะ
ยังไม่ค้านี่งกจริงๆเลยลดให้แค่นี้ก็ไม่ได้ ยายแม่ค้าขี้งกฉันไม่สนแกหรอกฉันมีวิธีอีกตั้งเยอะแยะที่ทำให้ฉันขายน้ำอัดลมได้กำไรงามๆคอยดูนะฉันจะแย่งลูกค้าร้านแกให้ร้านแกเงียบเป็นป่าช้าไปเลย
ป้า ทำขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ที่แท้คนผิดก็คือป้าเองเหรอคะเนี่ย หนูอุตส่าห์ช่วยป้า คิดไม่ถึงเลยจริงๆ
นี่หนูอย่าไปเชื่อเขาสิเขาใส่ร้ายป้าป้าไม่ได้ทำจริงๆ
จะไม่ได้ทำได้ยังไงคะก็หนูเห็นเต็มสองตา
แกเห็นแล้วมีใครเห็นกับแกบ้างล่ะ หนู หนูอย่าหูเบาไปเชื่อเขานะป้าเนี่ยขายของด้วยความสุจริต จริงใจไม่คิดจะโกงใครเขาเลย นะหนูเชื่อป้านะเรื่องพวกนี้เขาใส่ร้ายป้าล้วนๆ
ไม่ใช่แบบนั้นหรอกค่ะ แม่ค้าคนนั้นเขาไม่ได้ใส่ร้ายป้าหรอกค่ะ
แล้วเธอเป็นใครไปรู้เรื่องเขาได้ยังไง
ก็เมื่อเช้าหนูซื้อน้ำอัดลมร้านป้าไปกินแต่รู้สึกแปลกๆกลิ่นก็ไม่เหมือนรสชาติก็ไม่เหมือน ถ้ามันจะเป็นของปลอม ก็ไม่แปลกหรอกค่ะ
นี่หนูอย่าไปเชื่อมันนะยายคนนี้อาจจะโดนแม่ค้าจ้างมาก็ได้
ป้าคะแม่คะเขาจ้างหนูมาไม่ได้หรอกค่ะ เพราะตำรวจอย่างหนูไม่รับสินบนหรือรับจ้างทำเรื่องผิดๆอยู่แล้ว
ฮะตำรวจ
ใช่ค่ะ
จบกัน
ทีนี้ก็แก้ตัวไม่ได้แล้วนะคะป้า หลักฐานก็มี พยานก็มี ผู้เสียหายก็มี มันมัดตัวป้าจนดิ้นไม่หลุดแล้วล่ะค่ะ
ฉันขอโทษนะแม่ค้าที่ฉันต่อว่าแม่ค้าไปเยอะเลย ฉันผิดเองแหละที่ฟังความข้างเดียว
ไม่เป็นไรค่ะฉันไม่ถือสาหรอก
พวกหนูป้าขอร้องล่ะอย่าเอาเรื่องป้าเลยยกโทษให้ป้าเถอะนะ ป้าก็แค่เป็นคนทำมาหากินคนหนึ่ง
แต่มันเป็นการทำมาหากินที่ไม่สุจริตไงคะป้า ถ้าป้าไม่ทำแบบนี้ตั้งแต่แรกเรื่องมันก็คงไม่เป็นแบบนี้หรอกค่ะ
อย่างน้อยป้าก็ต้องได้รับโทษในสิ่งที่ป้าทำนะคะ
ไปค่ะป้าไปให้ปากคำเพิ่มเติมที่โรงพักกับหนู
จ้า นี่ฉันจะต้องมาติดคุกในวัยนี้เหรอเนี่ยโธ่ไม่น่าเลยฉัน สวัสดีค่ะคุณปีเตอร์
สวัสดีค่ะคุณปีเตอร์ วันนี้แต่งตัวหล่อดูดีจังเลยนะคะเนี่ย
สวัสดีครับ
นี่ฟ้า ที่หนูทำเมื่อกี้มันไม่น่ารักเลยรู้ไหมลูก
หนูทำอะไรเหรอคะป้าจุ๋ม
เวลาที่เจ้านายเขามาเราก็ควรที่จะไหว้หรือทำความเคารพ ผู้หญิงเราจะงามมันก็งามด้วยมารยาท
แต่หนูก็ไม่ได้ทำอะไรผิดนะคะป้าจุ๋ม หนูแค่ไม่ได้ยกมือไหว้เอง อีกอย่างคุณปีเตอร์ก็ไม่ได้ว่าอะไรสักหน่อย
เถียงคำไม่ตกฟาก ป้าจุ๋มเขาอุตส่าห์สอนให้ทำความเคารพเจ้านาย เขาเป็นคนให้เงินเราทำทำไปเถอะ คนอื่นเขาจะได้ไม่มองว่าเธอไม่มีมารยาท
อ้าวพอได้แล้ว ไม่ต้องพูดเลยหยกทำงานของตัวเองให้เสร็จก่อนแล้วค่อยไปยุ่งเรื่องของคนอื่น
ค่ะ คุณแม่
ฟ้าเอากาแฟไปเสิร์ฟให้คุณปีเตอร์ก่อนไปเดี๋ยวเขาจะรอ
ค่ะ กาแฟค่ะ
ฟ้า ฉันถามจริงๆเถอะนะ ทำไมเธอถึงไม่รู้จักไหว้บ้าง เจอหน้าก็ไม่ไหว้ รับของจากผู้ใหญ่ก็ไม่ไหว้ แถมเข้ามาก็ไม่เคาะประตูอีก
พอดีที่บ้านหนูเขาไม่ได้เคร่งเรื่องมารยาทนะคะ แล้วเขาก็ไม่ได้สอนให้หนูไหว้ใครด้วย
แต่นี่มาที่ทำงานนะ
ค่ะ หนูก็ทำงานไม่เคยผิดพลาดเลย ถ้าไม่มีอะไรแล้ว หนูขอตัวก่อนนะคะ
ฮัลโหล คุณทาวิน คุณช่วยเช็ควงเงินในบัตรให้หน่อยสิ เดี๋ยววันนี้ผมจะต้องใช้เงินสองแสน ครับ ขอบคุณมาก อ้าว มีอะไรหรือเปล่าหยก
ชาค่ะหยกเอาชามาให้ค่ะคุณปีเตอร์
ผมได้กาแฟจากฟ้าแล้วนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากนะ
ชาของหยกดีกว่าค่ะ กาแฟมันไม่ดีต่อสุขภาพ งั้นเดี๋ยวหยกเอากาแฟไปเก็บให้นะคะ
เออไม่เป็นไร คุณรีบไปจัดการงานของตัวเองเถอะ
ค่ะ อ้าวป้าจุ๋มสวัสดีค่ะ
สวัสดีลูก
อุ๊ยตายแม่เจ้า
อะไรโยก
ทำไมเธอถึงมีกระเป๋าแบรนด์เนมใบนี้ได้ล่ะ ฉันจำได้ว่ากระเป๋าใบนี้คอลเลกชันใหม่ ราคาหกหมื่นกว่าบาทเลยนะ
อย่ายุ่งนะ รู้แค่ว่ากระเป๋าใบนี้ฉันใช้เงินเก็บซื้อมาด้วยตัวเองก็พอ
ถามดีๆไปเอาตังค์มาจากไหนเยอะแยะ
ฮัลโหลครับคุณทาวิน
คุณปีเตอร์ครับ ช่วงนี้คุณปีเตอร์ได้กดเงินหรือเปล่าครับ ทำไมถึงมียอดใช้เงินเกือบวันละแสน
เปล่านะ ผมไม่ได้กด เดี๋ยวคุณช่วยไปประสานงานกับธนาคารให้หน่อยสิ ว่าใครเป็นคนกด โอเคได้เรื่องยังไงโทรมาบอกผมนะ
คุณปีเตอร์เรียกพวกเรามามีอะไรหรือเปล่าคะ
บัตรเครดิตของผมหายและมีการใช้เงินในบัตร สองสามวันมานี้มีแต่พวกคุณที่เข้ามาในห้องของผม ผมจะให้โอกาสทุกคนพูด
ป้าเข้ามาในห้องคุณปีเตอร์ตอนเย็นค่ะเข้ามาปิดไฟเสร็จแล้วป้าก็ไปค่ะ
หยกเข้ามาล่าสุดก็ตอนที่เอาชามาให้คุณปีเตอร์นะคะ แต่หลังจากนั้นก็ไม่ได้เข้ามาเลยค่ะ
ฟ้าก็เหมือนกันค่ะ หลังจากเอากาแฟมาให้คุณปีเตอร์ ฟ้าก็ลงไปทำความสะอาดข้างล่างอย่างเดียวค่ะ
ไม่จริง หลังจากที่ป้าจุ๋มเข้ามาปิดไฟ ฉันก็เห็นเธอเข้ามาในห้องคุณปีเตอร์ต่อ
ไม่ใช่นะ ฉันลืมของ ฉันก็เลยขึ้นมาเอาเฉยๆ
ฉันไม่เชื่อ ฉันคิดว่าเธอต้องเป็นคนเอาไปแน่ๆ
โยกทำไมถึงพูดแบบนั้นล่ะลูก
ป้าจุ๋มไม่เห็นเหรอคะ ก็มีแต่ยายฟ้าคนเดียวที่ช่วงนี้ดูอู้ฟู่ แถมยังมีเงินซื้อกระเป๋าหรูใช้ ถ้าไม่ใช่ยายฟ้า แล้วจะเป็นใครไปได้ล่ะคะ
ก็ก็ฉันบอกแล้วไงว่ากระเป๋าใบนั้นฉันเก็บเงินซื้อมาด้วยเงินของตัวเอง
เธอลืมอะไรไปหรือเปล่าฟ้า เธอเป็นแค่แม่บ้านนะ กระเป๋าราคาแพงขนาดนั้น เธอต้องเก็บเงินอีกกี่ปี ถึงจะมีเงินซื้อ
แต่
ป้าไม่คิดเลยนะว่าหนูจะเป็นคนแบบนี้
ป้าจุ๋ม หนูบอกแล้วไงว่าหนูไม่ได้เป็นคนเอาไปจริงๆป้าก็รู้นี่ว่าหนูไม่เคยไปทำอะไรแบบนั้น
อย่าไปเชื่อนะคะป้าจุ๋ม มารยาร้อยเล่ห์ มักจะเจอในพวกตีหน้าซื่อทำตัวใสๆแบบนี้ละค่ะ ยอมรับความจริงมาเถอะฟ้า ว่าเธอเป็นคนขโมยบัตรของคุณปีเตอร์ไป
ป้าจุ๋ม ป้าจุ๋มเชื่อหนูนะ
ป้าผิดหวังในตัวหนูจริงๆ
ไม่ใช่ฟ้าหรอกครับที่เป็นคนทำ จริงๆแล้วคนที่ทำ คือหยกต่างหาก
คุณปีเตอร์พูดเรื่องอะไรคะ
ทางธนาคารเขาส่งคลิปหลักฐานมาให้ผมแล้ว
กรุณารับเงินค่ะ
ทำไมถึงทำแบบนี้ล่ะโยก
หนูไม่ได้ตั้งใจนะคะป้าจุ๋ม
อาชีพแม่บ้าน นอกจากเราจะมีมารยาทเราต้องซื่อสัตย์ต่อเจ้านายด้วย
บอสคะหยกขอโอกาสอีกสักรอบได้ไหมคะหยกจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วค่ะ
ผมไม่มีโอกาสให้กับลูกน้องที่ไม่ซื่อสัตย์อย่างคุณ ผมไล่คุณออก
บอสคะถ้าออกแล้วหยกจะเอาอะไรกินล่ะคะ
นั่นมันก็เรื่องของคุณ แล้วก็รับผิดชอบในสิ่งที่คุณทำด้วย ไม่อย่างนั้นผมเอาคุณเข้าคุกแน่
ค่ะค่ะเดี๋ยวหยกจะไปหาเงินมาใช้คุณปีเตอร์ให้นะคะ
ฟ้าลูก ป้าต้องขอโทษด้วยนะที่ป้าเข้าใจหนูผิด
ไม่เป็นไรค่ะป้าจุ๋ม หนูเข้าใจ
ฉันรู้ว่าเธอเป็นคนดีนะฟ้า แต่ถ้าจะให้ดีกว่านี้ เธอต้องมีมารยาทด้วย
ใช่จ้ะ เราอยู่ในสังคมหมู่มาก การมีมารยาทรู้จักกาลเทศะมันเป็นสิ่งที่ควรทำนะลูก ถ้าหนูทำได้มันจะเป็นผลดีกับตัวหนูนะ
ค่ะ หนูทราบแล้วค่ะป้าจุ๋ม ต่อไปนี้หนูจะปรับปรุงตัวนะคะ ขอบคุณค่ะป้าจุ๋ม ขอบคุณค่ะบอส
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน